สวัสดีค่ะ AE มาเองมาแล้ว และวันนี้ AE ก็มาในลุคของสาวแซ่บวัย Seventeen สำหรับลุคนี้นะคะ AE ใช้เครื่องสำอางของ Seventeen by Boots จะมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ AE ชอบมากค่ะ Seventeen Skin Wow three Way Highlighter ค่ะ คือที่บ้านเนี่ยต้องมีตุนไว้ สอง ขวดเลย และนอกจากนี้นะคะ ก็ยังมี contour เขียนคิ้ว คอนซีลเลอร์ blush on ซี ซี Cream Lip เรียกได้ว่ามีครบเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ารอช้าไปเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ขั้นแรกนะคะ จอยจะลง ซี ซี Cream ค่ะ ผสมกับตัว Skin Wow Highlighter ค่ะ ของ Seventeen ตัว ซี ซี Cream นะคะ มีส่วนผสมของกันแดด เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า และวิตามิน E ส่วนตัว Skin Wow นะคะ มีจุดเด่นคือเป็น Primer ด้วย และเมื่อผสมกับตัว ซี ซี Cream ก็จะได้ผิวที่ดูสว่างกระจ่างใสขึ้นค่ะ ปกปิดรอยหมองคล้ำนะคะ ด้วย Seventeen Concealer Full Cover ค่ะ สี Extra Fair นะคะ ตัวนี้จอยจะทาบริเวณใต้ตาและ T-Zone เพื่อเพิ่มความสว่างบนใบหน้าค่ะ และมาเพิ่มมิติบนใบหน้านะคะ ด้วย Seventeen Contour Kit ค่ะ โดยเราจะใช้สีสว่างเป็นไฮไลท์ทับบริเวณที่เรา conceal ไว้เมื่อกี้นะคะ และใช้สีเข้มค่ะ ในการ contour บริเวณกรอบหน้าค่ะ นอกจากนี้นะคะ เราก็จะใช้มา shading บริเวณจมูกด้วยค่ะ ปัดแก้มด้วย Seventeen Stamp Brusher ค่ะ สี Blushing นะคะ จะเป็นสีชมพูนมอ่อนๆค่ะ ปัดบริเวณ Apple Cheek ค่ะ มาเขียนคิ้วนะคะ ด้วย Seventeen Brow That Brow Kit กันดีกว่าค่ะ โดยขั้นแรกนะคะ เราจะใช้ดินสอค่ะ ในการวาดกรอบคิ้วก่อน จากนั้นนะคะ เราจะใช้สีน้ำตาลเนื้อฝุ่นในการถมให้เต็มคิ้ว และ blend หัวคิ้วให้ดูฟุ้งๆค่ะ ปิดท้ายด้วยใช้สีที่สว่างนะคะ เก็บรายละเอียดอีกทีนึงค่ะ แต่งตาด้วย Seventeen Eyes Palette สี Glitter Rose ค่ะ เริ่มที่สีออกส้มนะคะ ทาให้ทั่วเปลือกตาและโคนขนตาล่างด้วยค่ะ และใช้ Seventeen Eye Eyes Crayon นะคะ สี Platinum ค่ะ กับบริเวณหางตาบนและล่างค่ะ ตัวนี้นะคะ ติดทนและกันน้ำด้วยนะ จากนั้นกลับมาที่ palette เดิมค่ะ ใช้สีขาวที่ออกเหลืองๆนะคะ กับบริเวณหัวตาและ Dolly Eye ค่ะ จากนั้นแต้มสีน้ำตาลบริเวณเบ้าตาค่ะ สุดท้ายขอย้ำความเข้มด้วย Seventeen Eye Eye Crayon อีกทีนึงค่ะ มาเติมความวิงด้วย Seventeen Angel Shimmer Powder นะคะ กับบริเวณหัวตาค่ะ กรีดอายไลเนอร์ด้วย Seventeen Sexy Gloss Liquid Liner สีดำสนิทค่ะ ปลายพู่กันบางทำให้เขียนได้ชิดโคนขนตามากขึ้นค่ะ เขียนให้บางๆ แล้วก็วิงหางออกไปค่ะ ปัดขนตาด้วย Seventeen Black Lash Mascara ค่ะ ขนแปรงเสมอกันนะคะ ทำให้การเกลี่ยมาสคาร่าเนี่ยง่ายขึ้น และยังช่วยเพิ่มความยาวและไม่จับตัวเป็นก้อนด้วยค่ะ จากนั้นนะคะ ติดขนตาด้วยบอกต่อเบอร์ บี ที ศูนย์ สาม ค่ะ เติมสีสันให้ริมฝีปากนะคะ ด้วย Seventeen All Out Pout Fancy Free นะคะ โดยเราจะใช้สีชมพูนูดๆในการทาค่ะ เพื่อให้ได้ปากที่ดูอวบอิ่ม และย้ำความฉ่ำแวววาวด้วย Seventeen Skin Wow Highlighter ค่ะ โดยสามารถแตะทับเครื่องสำอางได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับลุคสาวแซ่บวัย Seventeen ถ้าใครสนใจก็ลองแต่งตามกันได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ